สวัสดีตอนเย็นค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เกือบสี่โมงเย็นแล้วนะคะ พอดีครูตั๊กเพิ่งลงมาจากบนบ้านนะคะ เพิ่งสอนเสร็จสักครู่นี้เองค่ะ เลยแวบมาดูว่าทำอะไรกันนะคะ เป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะ <laughs> ตื่นกันแล้วนะคะ วันนี้แวบลงมาดูสองสามรอบนอนหลับปุ้ยเลยกอดกันกลมสี่ตัวนะคะ ตอนนี้ตื่นแล้วนะคะ พอแฟนต้าตื่นปุ๊บพี่สิงหาวิ่งมาปั๊บเลยนะคะ เหมือนรู้นะคะว่าน้อง จะตื่นมาเล่นไว้แล้วเนี่ยค่ะ พี่สิงหามาเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ มาเมื่อสักครู่นี้เอง สิงหามาเฝ้าแฟนต้าเหรอลูก ส่วนโค้กนะคะ ยังงัวเงียอยู่บนที่นอนอยู่เลย ทุกวันแม่กับลูกสี่ตัวจะนอนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ จะนอนกอดกัน แล้วก็กินนมกันอยู่ตรงชั้นวางของตัวนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ตอนลงมาน่ะยังนอนอยู่เลย คุณตั๊กเดินขึ้นไปเอาโทรศัพท์มือถือลงมาปุ๊บ กระจัดกระจายเลย สิงหาวันนี้หนูไปซนที่ไหนเหรอ สิงหาคะ วันนี้หนูไปซนที่ไหนมาคะ วันนี้หนูจะพาแฟนต้าไปเล่นไกลเข้าใจไหมลูก สิงหาเข้าใจที่แม่สอนไหมคะ <laughs> พี่ดำใหญ่พาหนูไปไหน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยู่ห้องเลย สงสัยเพราะว่าครอบครัวน้ำอัดลมมายึดห้องสิงหาแน่ๆเลย เลยไม่ค่อยอยู่ อะไรเหรอ ไปหาแฟนต้าไป หาแฟนต้าไปเล่นอยู่หน้าห้องไป หาแฟนต้ากันเนาะไป แต่ดีหน่อยที่กลางคืนสิงหาเขาจะติดบ้านเล็กของเขานะคะ โชคดีหน่อย เช้ามานี่ไม่ต้องสงสัยเลยหาง่ายนะคะ สิงหา พี่ดำนี่ก็แล้วแต่วัน เจอมั่งไม่เจอมั่งนะคะ โอ้โห นี่มาเล่นกันอยู่นี่แม่ลูกหลังหลังหอพักครูตั๊กนะคะ เอ้ย ได้ที่เล่นแล้ว เขาชอบต้นไม้นะคะ อันนี้ครูตั๊กไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะปล่อยให้มันโตเลยนะคะ แล้วจะไม่ตัดทุกครั้งจะตัดทิ้งนะคะ สมัยก่อนยังไม่มีแมวนะคะ ก็คือ จะตัดทิ้งตลอด ตอนนี้ไม่ตัดแล้วนะคะ ก็จะเอาไว้ให้เด็กๆไว้ เล่นกันเลย <laughs> โค้กไม่ออกมาตัวเดียวอ่ะลูก เพื่อนๆเขาเล่นเล่นตากแดดกันรับไออุ่นนะลูก วันนี้อากาศดีนะคะ มีลมนะคะ ทุกคนดูลมนะคะ ลมเย็นสบาย อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่หนาวจนเกินไปเหมือน สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ อืม ตื่นแล้วก็มารับลมรับแดดกันใช้ได้นะคะ ครูตั๊กชอบอากาศแบบนี้นะคะ อาบน้ำสบาย เพราะว่าครูตั๊กเป็นคนที่อาบน้ำอุ่นไม่เป็นนะคะ ครูตั๊กจะอาบน้ำเย็นตลอดไม่ว่าฤดูไหนก็ตาม มีเครื่องทำน้ำอุ่นแต่ครูตั๊กไม่เคยใช้นะคะ <laughs> มุมนี้ก็จะมากวาดให้บ่อยๆนะคะ แต่ลมมาแต่ละทีก็จะ ใบไม้ดินทรายก็จะปลิวมาเต็มเลยอย่างนี้ทุกวันนะคะ <laughs> แฟนต้าก็ซนซน <laughs> เห็นแบบนี้ก็มีความสุขนะคะ สิงหา สิงหานั่งเฝ้าน้องอะไรแบบเล่นกับน้องสิลูก สิงหามานั่งดูน้องเล่นนะลูกมาวันนี้มาแม่รักหน่อยไป อะไรลูกมา เล่นกับน้องอะไรให้แม่ก็รักสิงหาไงจุ๊บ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 ไปให้เดินไปหาน้องนะไป ไปไปหาแฟนต้า <laughs> ไปเล่นกับน้องสิลูกอยากเล่นกับน้องก็ไป โค้กมาสิลูกเพื่อนๆเขามารวมกันที่นี่แล้วโค้กโค้กยังงัวเงียอยู่บนที่นอนอยู่เลย โค้กจ๋าสี่โมงเย็นจะสี่โมงเย็นแล้วนะลูก โค้กตื่นยังโค้กยังอยู่ในห้องอยู่นะคะนี่นะคะ <laughs> เพื่อนๆเขาตื่นกันแล้วนะคะ คู่นี้เล่นมวยปล้ำกันอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะสไปซ์กับแฟนต้าเนี่ยฮะ ดำเล็กจ๋าดำเล็กมีความสุขไหมลูก <laughs> ถ้าดำเล็กเขาพูดได้เขาคงมีเรื่องราวที่จะพูดกับครูตั๊กหลายเรื่องนะคะครูตั๊กรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าเขาเจออะไรมาเยอะนะคะดำเล็กเนี่ย เขาเจออะไรมาเยอะ ก่อนที่จะมามีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ <laughs> แม่รักหนูนะเอ้ยรักทุกอย่างกินอะไรวันนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรไว้ให้เลยหุงแต่ข้าวไว้วันนี้ คู่นี้ก็อือหือ <laughs> สุดๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ โอ้ยลมแรงจังเลยหลงลมโอ้ยดูที่ผมพัดหมดแล้วเนี่ย พี่โค้กไม่ยอมลุกเลยโค้กหลับปุ้ยเลยอ่ะไม่ต้องไปปลุกพี่โค้กนะสิงหานะลูก อย่าไปปลุกพี่โค้กนะลูก โอ้ยคู่นี้ นี่ค่ะยืนยันได้ว่าเป็นพี่น้องที่รักกันที่สุดในโลกเลย <laughs> ซนหน่อย เรื่องอาหารนานๆที่จะเห็นสไปซ์เอาเท้าหน้านี้ ตบน้องนะคะนานๆคุณตั๊กจะเห็นทีหนึ่งนะคะ ตบปั๊บ บางทีแย่งชิ้นปลาทูกันแย่งขนมกันก็มีบ้างนะคะ แต่ไม่มีอะไรรุนแรงสุดท้ายก็รักกันดีเหมือนเดิมเป็นธรรมชาติของเขานะคะ หิวหรือยังอะลูก เดี๋ยว แม่ถ่ายคลิปเด็กๆเสร็จเดี๋ยวแม่จะออกไปตลาดนะคะ จะไปเดินตลาดเย็นดูซิวันนี้มีอะไรกินบ้าง ช่วงนี้กาฬสินธุ์เริ่มรถติดแล้วนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วอ่ะเดี๋ยวแม่ดูพี่โคกนะ พี่โคกลุกหรือยัง สิงหาปลุกน้องเปล่าอ่ะลูก หืมนี่ค่ะ นู่นคู่นู้นก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่อ่ะดำเล็กดำเล็กกับสิงหาเฝ้าน้องโคกดีมาก วันนี้ตอนสอนหนังสืออยู่มีหมาหลุดเข้ามาตัวหนึ่งนะคะ แต่ดีหน่อยที่เด็กๆหลับกันในห้องห้องเบอร์สี่นะคะ แล้วครูตั๊กเปิดประตูแค่ช่องเล็กๆนะคะ ช่องมันจะเล็กเท่าตัวแมวนะคะ หมานี่จะเข้าห้องเด็กๆไม่ได้นะคะ แล้วครูตั๊กก็เลยลงมาไล่ไปแล้ว หลุดเข้ามาในซอยนะคะ สอนหนังสืออยู่มองลงมาเห็นพอดีเลย พี่โคกยังไม่ตื่นนะคะทุกคน โคกยังไม่ตื่นเหรอลูกอ่ะหนูนอนนะคะ แม่ไม่กวนนะลูกนะ แม่ไม่กวนน้องนะ แม่รักโคกนะ <laughs> โคกนี่เรียบร้อยมากเลย นะวันนี้สิงหาไม่ยอมไล่จับน้องมันเป็นอะไรอ่ะ คู่นี้เป็นอะไรกัน สิงหาจ๋าดำเล็กจ๋า สิงหาก็อ้วนขึ้นเยอะนะคะ จากวันแรกที่หลงมาหาครูตั๊กครูตั๊กรู้เลยว่าน้ำหนักเขานี่ ขึ้นเยอะมากๆเลย วันแรกมาตัวยังเบาๆอยู่เลยนะคะ สิงหาง่วงไหมลูกง่วงก็เข้าไปนอนบ้านเล็กนะคะ เดี๋ยวแม่จะออกไปตลาดนะ เดี๋ยวขากลับซื้อขนมมาฝากทุกตัวเลย พี่ดำใหญ่เงียบนี่ไม่รู้ไปนอนอยู่ซอกบ้านใครพี่ดำใหญ่เนี่ย <laughs> สิงหาอย่าไปไกลนะลูก เดี๋ยววันนี้จะให้กินข้าวห้าโมงเย็น อ่าเด็กๆเดี๋ยวแม่ขึ้นบ้านแล้วนะคะ อ่าเล่นกันอยู่มุมนี้แหละดีมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูตั๊กต้องคงต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ และขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูเด็กๆของคุณครูตั๊กทั้งเจ็ดชีวิตนะคะ ครูตั๊กก็จะดูแลเด็กๆให้ดีที่สุดเท่าที่ กำลังเรามีนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ